เก่งมาก สู้ๆ จ๋าโอ้โห โอ้โห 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 เอ้าสู้ๆ สู้ๆ เอ้ยไอ้ยะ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 หันมายิ้มหน่อยดิ โอ้เป็นไงบ้าง ไหนดูดิ ดูความพยายามของเด็กอ้าฮะ เก่งมาก เอ้าจู้จู้ เอา โตขึ้น ต้องพาไปเกาหลีซะแล้ว หนูเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ในภาพเป็นแค่ภาพลวงตา โอ้ย จ้าจ้าจ้า